สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียวนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 การบวกการลบทศนิยมค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะเรียนจบชั่วโมงนี้แล้วนะคะ นักเรียนต้องสามารถบวกและลบทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งได้นะคะ เรามาดูกันค่ะ การบวกการลบทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง เดี๋ยวให้นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ ว่าผลบวกของ 1.1 บวกกับ 2.7 จะเป็นอย่างไรนะคะ ในแถวที่ 1 1.1 นะคะ ภาพสีเหลืองนะคะ ที่ระบายสีเต็มช่องสีเหลือง เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ระบายเต็มเท่ากับ 1 ถูกไหม แล้วก็ พอถัดมาด้านหลังเห็นไหมคะ ช่องสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็น 10 ช่องใช่ไหมคะ ช่องสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็น 10 ช่องเท่าๆกัน แล้วก็ระบายสี 1 ช่องตรงนี้ใช่ไหมคะ นั่นถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมก็คือ 1 ใน 10 ก็คือ 0.1 ใช่ไหมคะ นักเรียนดูถัดมาภาพสีน้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพูนะคะ ด้านล่างนะคะ ภาพแรกนะคะ มีทั้งหมด 2 รูปด้วยกันนะคะ คือรูปนี้กับรูปนี้เต็มทั้ง 2 รูปนั่นก็คือ1บวก1เป็น 2 ถูกไหมคะ และทีนี้พอด้านหลังแบ่งออกเป็น 10 ช่อง ระบายสีไป 7 ช่องนะคะ นั่นก็คือ 0.7 2 บวกกับ 0.7 ก็เท่ากับ 2.7 ถูกไหมคะ ทีนี้เราเอาจำนวนเต็มมาบวกกันค่ะ 1 บวกกับ 2 แถวด้านหน้านะคะ สีเหลืองบวกสีชมพูที่เป็นสีสีนะคะ สีเหลืองตัวนี้นะคะ แล้วก็บวกสีชมพูตรงนี้ 1 2 3 ใช่ไหมคะ เป็น 3 ตรงนี้ถูกไหม ทีนี้พอในส่วนของที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ที่เป็นทศนิยมนะคะ ภาพแรกเป็นคือ 0.1 ภาพที่ 2 คือ 0.7 0.1 บวก 0.7 นะคะ มันก็จะกลายเป็น 0.8 นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ทีนี้ 3 รวมกับ 0.8 ใช่ไหมคะ มันก็มีค่าเท่ากับ 3.8 นะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาผลบวกของ 0.24 บวกกับ 0.35 กันค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่า 0.24 นะคะ ก็คือมาจาก 0.2 บวก 0.04 ถูกไหม 0.2 ไอ้ 2 ก็คือหลักส่วน 10 ถูกต้องไหมคะ เพราะ แล้วก็ 4 ก็อยู่ในหลักส่วนร้อย ถูกไหม คนละตำแหน่งกันนะคะ บวกกันก็เป็น 0.24 นะคะ มาดูค่ะ เรามาดู 0.35 เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก 0.3 บวก 0.05 นะคะ เหมือนกับว่า 10 บวกกับ 5 มันเท่ากับเท่าไหร่คะ 15 ถูกไหม เราเอา 0 บวก 5 ได้ 5 แล้วก็ 1 ไม่มีตัวบวกก็เป็น 1 ใช่ไหมคะ ก็ได้เป็น 15 อย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกัน หลักเดียวกันบวกด้วยกัน หลักต่างกันก็ บวกด้วยกันนะคะ หลักต่างกันเรามาบวกด้วยกันไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ดังนั้น 0.24 2 ถูกไหมคะ 0.2 กับ 0.3 2 กับ 3 อยู่ในหลักเดียวกันก็คือหลักส่วน 10 นำมาบวกกันเป็น 0.5 ถูกไหมคะ ทีนี้ 0.2 ตัวนี้นะคะ กับ 0.3 ตัวนี้มันอยู่ในหลักเดียวกันคือหลักส่วน 10 นำมาบวกกันได้เป็น 0.5 คราวนี้ 0.04 อันนี้อยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ แล้วก็ 0.55 อยู่ในหลักส่วนร้อยเช่นเดียวกัน นำมาบวกกันได้ก็เป็น 4 บวก 5 ก็เป็น 9 นะคะ มันจึงได้เป็น 0.5 บวกกับ 0.09 เป็นเท่าไหร่คะ มันก็จะได้เป็น 0.59 ถูกไหมคะ ถ้านักเรียนพิจารณาดูดีๆ ถ้าเราบวกกันได้เลย อย่างเช่น ข้างหน้านะคะ นักเรียนดูนะ ข้างหน้าจะเป็น 0 คือหลักหน่วย ถูกไหมคะ ทีนี้เป็นจุดทศนิยม เป็นจุดทศนิยม หลังจุดทศนิยม หลักแรกก็คือหลักส่วน 10 ถูกไหมคะ หลักส่วน 10 2 บวกกับ 3 ก็เป็น 5 ถูกไหม ทีนี้เรามาดูที่หลักถัดไปค่ะ 4 กับ 5 2 จำนวนนี้นะคะ ก็คืออยู่ในหลักส่วนร้อยบวกกันได้เลย 4 บวก 5 ก็เท่ากับ 9 ดังนั้น 0.24 บวก 0.35 เท่ากับ 0.59 นะคะ การบวกทศนิยมที่ไม่มีการทด เราจะใช้หลักการเดียวกันกับการบวกจำนวนนับนะคะ โดยนำจำนวนนับที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน และการบวกจำนวนในหลัก เราต้องบวกจำนวนในหลักขวาสุดก่อนนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนเห็นจุดทศนิยมไหมคะ 84.32 บวกด้วย 13.51 ใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นจุดทศนิยมไหม หลักการบวกลบทศนิยม เราต้องวางจุดทศนิยมให้ตรงกันก่อน สังเกตว่าทั้งสองจำนวนนี้ต่างก็เป็นทศนิยม2ตำแหน่งด้วยกันทั้งสิ้น ดูยังไงว่าเป็น2ตำแหน่ง ดูหลังจุดทศนิยมค่ะ 32 มี2ตำแหน่ง 51 มี2ตำแหน่ง อันนี้คือทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ แล้วก็วางจุดทศนิยมให้ตรงกัน อย่างอื่นไม่ต้องแคร์ แค่จุดทศนิยมอย่างเดียวให้วางให้ตรงกันนะคะ มันก็จะได้เป็น 84.32 บวกด้วย 13.51 ก็บวกปกติค่ะ บวกจากขวาสุดก่อนหรือจากหลังไปหน้า เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นบวกกันที่หลักส่วนร้อยก่อนก็คือ2บวก1ก็เท่ากับ 3 ต่อไปหลักส่วน 10 ค่ะ 3บวก5ก็เท่ากับ 8 จุดบวกจุดไม่ต้องบวกนะคะ ดึงจุดลงมาเลยนะคะ ทีนี้ก็เป็นหลักหน่วยค่ะ 4บวก3เท่ากับ 7 แล้วก็บวกหลัก 10 ก็คือ8บวก1เท่ากับ 9 ดังนั้นก็จะได้เป็นคำตอบก็คือ 97.83 นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ คล้ายๆกับการบวกทศนิยม คล้ายๆกับการบวกจำนวนนับปกตินะคะ ต่อไปค่ะ มาดูผลบวกของ 74.61 บวกกับ 2.259 สังเกตว่า 74.61 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ถูกไหมคะ บวกกับ 2.259 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทำยังไงเอ่ย คุณครูบอกแล้วว่าให้เราแคร์แค่จุดทศนิยมอย่างเดียว วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ ครูเน้นเลยนะ วางจุดทศนิยมให้ตรงกัน ทีนี้จำนวนแรก 74.61 มีหลัก 10 หลักหน่วย แล้วก็จุดทศนิยม แล้วก็หลัก 6 ก็คือหลักส่วน 10 1 คือหลักส่วนร้อย อันนี้0เดี๋ยวครูค่อยอธิบายนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวบวกค่ะ 2.259 2 อยู่ในหลักหน่วย ก็วางให้ตรงกับหลักหน่วยก็คือ 4 ถูกไหมคะ ทีนี้ 2 ก็คือหลักส่วน เห็นไหม วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ถัดไป 2 ตัวถัดมาก็คืออยู่ในหลักส่วน 10 วางให้ตรงกับ 6 ซึ่งอยู่ในหลักส่วน 10 เหมือนกัน 5 อยู่ในหลักส่วนร้อย วางให้ตรงกับ 1 อยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ และ 9 อยู่ในหลักส่วนพัน ด้านบนจะใส่0ก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้มีค่าเท่ากัน 74.61 กับ 74.610 มีค่าเท่ากันนะคะ จะใส่0ก็ได้ แต่ว่าใส่0เพื่อให้สะดวก เพื่อให้คุ้นชินในการบวกนะคะ เลยใส่0ลงไป ทีนี้ก็บวกตามปกติค่ะ บวกจากหลังไปหน้านะคะ จากขวาสุดก่อน 0 มาบวกที่หลักส่วนพันกันก่อน 0 บวกด้วย 9 ก็เท่ากับ 9 หลักส่วนร้อย 1 บวกด้วย 5 ก็เท่ากับ 6 หลักส่วน 10 6 บวกด้วย 2 เท่ากับ 8 จุดใส่ไว้เหมือนเดิม ต่อไปมาบวกที่หลักหน่วยค่ะ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 7 หลัก 10 ไม่มีตัวบวกก็ดึง 7 ลงมาเลย คำตอบก็คือ 76.869 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูการบวกทศนิยมที่มีการทดกันบ้างค่ะ มาดูพิจารณาผลบวกของ 0.36 บวกด้วย 0.48 กันนะคะ 0.36 มาจากอะไรคะ มาจาก 0.3 บวกกับ 0.006 นะคะ กลายเป็น 0.36 ต่อไป 0.48 ก็มาจาก 0.4 บวกกับ 0.08 ก็กลายเป็น 0.48 นะคะ เรามาดูว่าอันนี้ครูสรุปรวดเดียวเลยนะคะ มาดูทางซ้ายมือตัวอักษรสีฟ้านะคะ จากรูปนะคะจะได้ว่าอะไรคะ 0.36 กับ 0.48 ต่างเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ เวลาเราบวกก็บวกปกตินะคะ บวกจากขวาก่อน หลักส่วนร้อยถูกไหมคะ ก็คือ 6 กับ 8 6 บวก 8 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1ถูกไหมทด1ที่หลักถัดไปเหมือนบวกจำนวนนับปกติเลย ต่อมา3บวก4ในหลัก อันนี้คือหลักส่วน10นะ3บวก4เท่ากับ7บวก1ที่ทดก็เป็น8ดังนั้น 0.36 บวก 0.48 ก็เท่ากับ 0.84 นั่นเองค่ะ การบวกทศนิยมที่มีการทดนะคะ ให้เราใช้หลักการเดียวกับการบวกจำนวนนับนะคะ โดยนำจำนวนนับที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน การบวกจำนวน ในหลักขวาสุดก่อนนะคะ ถ้าบวกครบ10หรือมากกว่า10ให้ทดจำนวนที่ครบ10ในหลักถัดไปทางซ้ายนั่นก็คือการทดปกตินั่นเองนะคะ คล้ายๆมันเหมือนเลยกับการบวกจำนวนนับปกติ เพียงแค่เรามีจุดทศนิยมเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองค่ะ มาดูค่ะ ให้นักเรียนพิจารณา 5.9 บวก 0.6 คุณครูก็จะวางปกติ 5.9 บวก 0.6 เราเน้นที่จุดทศนิยม วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ 5.9 และ 0.6 ต่างเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งทั้งสิ้น 9 และ 6 ก็เป็นทศนิยมในหลักอยู่ในตำแหน่งก็คืออยู่ในหลักส่วน 10 เพราะฉะนั้นบวกกันได้เลย 9 บวก 6 เท่ากับ 15 ใส่ 5 ทด 1 ที่หลักถัดไปถูกไหมคะ ทีนี้หลักหน่วยบวกกัน 5 บวก 0 ก็ได้ 0 บวกที่ทดอีก 1 ก็เป็น 6 ดังนั้นก็ตอบ 6.5 ง่ายๆ แค่นี้นะคะ มาพิจารณากันต่อค่ะ 61 บวก ขอโทษค่ะ 61.64 บวกด้วย 17.58 นะคะ ทั้ง 61.64 และ 17.58 ต่างก็เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นหลักง่ายๆที่คุณครูบอกไว้เสมอย้ำเลยนะคะว่าการบวกทศนิยมต้องวาง จุดทศนิยมให้ตรงกัน นะคะ ย้ำนะวางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ 61.64 มีหลัก 10 หลักหน่วย หลักส่วน 10 และก็หลักส่วนร้อย 17.58 ก็มีหลัก 10 หลักหน่วย หลักส่วน 10 และหลักส่วนร้อยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็บวกกันได้เลย4บวก8ก็เท่ากับ 12 ใส่2ทด1บวกปกติไหมคะ ทีนี้5บวก6 6บวก5เท่ากับ 11บวกที่อีก1ที่ทดอยู่ก็เป็น 12 ใส่2ทด1แล้วก็เราก็ใส่จุดตามปกติเราเจอจุดใส่จุดเลยค่ะ ทีนี้1บวก7ก็เท่ากับ8บวก1ที่ทดก็เท่ากับ9 6บวก1ก็เท่ากับ7ง่ายๆนะคะ มาดูแบบฝึกหัดของเรากันค่ะในหน้า113นะคะ อันนี้ให้ทำเฉพาะข้อคู่นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวกลัวนักเรียนเหนื่อยนะคะคุณครูก็เลยให้ทำเฉพาะข้อคู่ก็พอนะคะ ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นพยายามทำตามตัวอย่างนะคะ ขีดเส้นตรงเส้นใต้อะไรให้เรียบร้อยนะลูกนะ มาดูค่ะ ข้อที่ 2 41.0 41.8 บวกด้วย 26.19 นะคะ 41.8 มีทศนิยม 1 ตำแหน่ง ถูกไหม ก็คือมีแค่ 8 หลักส่วน 10 ทีนี้ 26.19 มีทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือ 1 กับ 9 หลักส่วน 10 และหลักส่วนร้อย เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเราสามารถที่จะใส่0ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะคะ 41.8 กับ 41.80 มีค่าเท่ากันนะคะ ถ้าเกิดเราใส่0แล้วก็บวกตามปกติเลยค่ะ0บวก9ก็เท่ากับ 9 ใช่ไหมคะ8บวก1ก็เท่ากับ 9 จุดใส่ปกติ1บวก6ก็เท่ากับ7 4บวก2ก็เท่ากับ6 ง่ายๆแค่นี้นะคะ ตอบ 67.99 นะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 ค่ะ 354บวก 354.23 บวกด้วย 433.64 นะคะ ก็จะได้เป็น 354.23 บวกด้วย 433.64 ทั้ง 2 จำนวนนี้ต่างเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆคือวางจุดทศนิยมให้ตรงกัน ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ วางให้ตรงกัน ทีนี้หลักมันก็จะตรงกันเอง มันก็จะอยู่ในตำแหน่งของมันนะคะ ทีนี้ก็บวกกันเลย หลักส่วนร้อย 3 บวกด้วย 4 ก็เท่ากับ 7 นะคะ 2 บวกด้วย 6 ก็เท่ากับ 8 จุดเหมือนเดิมนะคะ 4 บวก 3 เท่ากับ 7 5 บวก 3 เท่ากับ 8 และ 3 บวก 4 เท่ากับ 7 นะคะ ดังนั้นตอบ 787.87 นะคะ เขียนตอบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นักเรียนนะคะ อย่าลืมทำข้อคู่ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างข้อ 16 ให้ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นการบวกทศนิยม 3 จำนวนนะคะ 238.19 บวกด้วย 155.84 บวกด้วย 62.1 นะคะ ลองสังเกตว่าจำนวนแรกจุด19 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง 155.84 คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง และ 62.1 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นที่คุณครูบอกเสมอ วาง อะไรให้ตรงกันคะ วางจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ และนำมาบวก 3 จำนวนปกติเลยนะคะ สังเกตว่า 1 ทำไมมีแค่ 1 ตัวเดียว เพราะ 1 อยู่ในหลักส่วน 10 ถูกไหม มันตรงกับ 1 ที่เป็น 238.19 1 ก็อยู่ในหลักส่วน 10 154 155.84 8 ก็อยู่ในหลักส่วน 10 62.1 1 ก็อยู่ในหลักส่วน 10 เพราะฉะนั้นคุณครูวางหลักให้ตรงกัน เราสามารถใส่ 0 ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เรามาเริ่มวางปกติ เรามาเริ่มบวกปกติ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 456.13 มายังไงนะคะ บวกหลักขวาสุดก่อน 9 บวก 4 เท่ากับ 13 ใส่ 3 ทด 1 ถูกไหมคะ 1 บวก 8 เท่ากับ 9 9 บวก 1 เท่ากับ 10 10 บวก 1 ก็เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 เจอจุดใส่จุดปกติค่ะ 8 บวก 5 เท่ากับ 13 บวก 2 เป็น 15 บวก 1 บวก 1 ที่ทดเป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 3 บวก 5 เท่ากับ 8 บวกด้วย 6 เท่ากับ 14 บวกอีก 1 ที่ทดก็เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 นะคะ ทีนี้ก็บวก 2 บวก 1 เท่ากับ 3 3 บวก 1 เท่ากับ 4 นะคะ ดังนั้นตอบ 456.13 ค่ะ มาดูกันที่แบบฝึกหัดข้อที่ 2 หน้า 115 กันนะคะ เขาให้เติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 1 23.15 บวกด้วย 7.583 น้อยกว่า 23.15 บวกด้วยจำนวนอะไรคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าจำนวนที่เหมือนกันก็คือ 23.15 เขาบอกว่าจำนวนด้านหน้าใช่ไหมคะ น้อยกว่าด้านหลัง เพราะฉะนั้นเราบวกจำนวนอะไรคะ ให้น้อยกว่าด้านหลังคุณครูบวกง่ายๆเลยเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวก็พอค่ะ เปลี่ยนในหลักส่วนพันจาก 3 เปลี่ยนเป็น 4 ทีนี้ด้านหน้าก็น้อยกว่าด้านหลังแล้ว นักเรียนอาจจะใส่ 8 9 10 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ ลองไปทำกันดูนะคะ ต่อไปมาดูที่การลบทศนิยมกันค่ะ การลบทศนิยมนะคะที่ไม่มีการกระจาย เราจะใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับปกตินะคะ หรือว่าการลบที่ไม่มีการยืมนั่นเองนะคะ ใช้หลักการเดียวกับการลบจำนวนนับปกตินะคะ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน แล้วก็ควรลบจำนวนจากหลักขวาสุดก่อนก็คือจากหลังมาหน้าเหมือนกันบวกนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ จงหาผลลบของ 5.368 ลบด้วย 1.245 นะคะ วางปกติคุณครูเคยบอกไปแล้วว่าหลักการบวกลบทศนิยมคือต้องวางหลักให้ตรงวางจุดให้ตรงกันนะคะ จุดวางให้ตรงกับจุดนะคะ เพราะฉะนั้นลบกันได้เลย อันนี้ต่างก็เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งด้วยกันทั้งคู่นะคะ ลบเลย 8 ลบ 5 เหลือ 3 นะคะ 6 ลบ 4 เหลือ 2 3 ลบ 2 เหลือ 1 จุดลบจุดไม่ใช่จุดหมดนะ จุดไว้เหมือนเดิมนะคะ 5 ลบ 1 เหลือ 4 นะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่า 5.368 ลบด้วย 1.245 เท่ากับ 4.123 นั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างอีกข้อนึงค่ะ 3.75 ลบด้วย 0.6 คราวนี้ 3.75 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง 0.6 คือทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นวาง คุณครูบอกแล้วว่าวางจุดให้ตรงกันนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก วางจุดให้ตรงกันก่อนนะคะ ก็ลบปกติ 5 ครูก็ใส่ 0 ด้านหลังเพื่อให้มันง่ายนะคะ ที่ 6 นะคะ ใส่ 0 ด้านหลัง 6 เพราะว่า 0.6 กับ 0.60 มีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ ครูก็ใส่ 0 เพื่อให้ง่ายต่อการลบ ทีนี้ 5 ลบ 0 เหลืออะไรคะ เหลือ 5 7 ลบ 6 ก็เหลือ 1 จุดก็ไว้เหมือนเดิม 3 ลบ 0 เหลือ 0 เหลือ 3 ปกติ ดังนั้น 3.75 ลบ 0.6 ก็เท่ากับ 3.15 นะคะ ต่อไปมาดูการลบที่มีการกระจายกันค่ะ ใช้หลักการเดียวกับการลบจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน แต่ถ้าหลักใดนะคะ ในตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบให้กระจายตัวนั้นถัดไปนะคะ หรือว่าให้เรายืมนั่นเอง พูดง่ายๆเหมือนว่าให้ไปยืมหลักถัดไปนั่นเองนะคะ ยืมเป็น 10 ปกติเลยนะคะ มาดูกันค่ะ 4.83 ลบด้วย 1.751 4.83 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ครูใส่ 0 เข้าไปด้านหลังนะคะ 1.751 ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทีนี้ 0 ลบ 1 ลบไม่ได้ ถูกไหม ต้องยืมจาก 3 3 เหลือ 2 ใช่ไหมคะ 3 เหลือ 2 0 ยืมมา 1 ยืมมา 10 ถูกไหม 10 ลบ 1 เหลือ 9 3 ตอนนี้เหลือ 2 ละ 3 ตอนยืมเหลือ 2 ละ 2 ลบ 5 ลบไม่ได้ ก็ต้องไปยืม 8 อีก ก็ยืมมา 1 กลายเป็น 10 ถูกไหมคะ 10 บวก 2 ก็เป็น 12 12 ลบ 5 ก็เหลือ 7 นะคะ คราวนี้ 8 ก็เหลือ 7 7 ลบ 7 เหลือ 0 นะคะ 4 ลบ 1 ก็เท่ากับเหลือ 3 ดังนั้น 4.83 ลบ 1.751 ก็เท่ากับ 3.079 นะคะ มาดูกันที่แบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ หน้า 116 นะคะ มีทั้งการอันนี้ให้ทำเฉพาะข้อคี่เนาะนะคะทำเฉพาะข้อคี่นะคะมันจะเป็นทั้งการลบที่มีการทดแล้วก็ไม่มีการทดนะคะเป็นการลบที่มีพูดง่ายๆว่ามีการยืมหรือไม่มีการยืมนั่นเองนะคะ ข้อที่ 1 48.9 ลบ 6.7 วางจุดให้ตรงกันนะคะ ใส่เครื่องหมายลบปกติแล้วก็ลบเลยเมื่อจุดตรงกันแล้วลบในหลักส่วน 10 ก่อนค่ะ 9 ลบ 7 ก็เหลือ 2 ถูกไหมคะ จุดปกติ 8 ลบ 6 ก็เหลือ 2 แล้วก็ 4 ดึงลงมาเลยนะคะ ก็ตอบ 42.2 ง่ายๆ แค่นี้นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ 3 กันค่ะ 78.6 ลบด้วย 13.99 ก็ปกติเลยค่ะ เอาตัวตั้งนะคะไว้ข้างบน 78.6 ลบด้วย 13.99 ใช่ไหมคะ ทีนี้เพื่อให้ง่ายต่อการลบคุณครูก็ใส่ 0 เข้าไป ถูกไหม ใส่ 0 เข้าไปก่อนนะคะ ทีนี้เป็นเท่าไหร่คะ พอใส่ 0 เข้าไปปุ๊บ เราก็ลบปกติเลย6 0ลบ9ลบไม่ได้ ก็ยืมจาก 6 มา 6 เหลือ 5 0 กลายเป็น 10 10ลบ9เหลือ 1 ถูกไหม5ลบ9ลบไม่ได้อีก 5 ก็ต้องมายืม 8 ใช่ไหมคะ ยืมมา 1 8 ก็เหลือ 7 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 15 15ลบ9ก็จะเหลือ 15ลบ9ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ 15ลบ9ก็จะเหลือ 6 ถูกไหมใช่ไหมคะเพราะนี่ 8 นี้มันเหลือ 7 อยู่ 7ลบ3ลบได้เหลือ 4 นะคะ แล้วก็ 7ลบ1ก็เหลือ 6 ดังนั้น 78.6 ลบด้วย 13.99 ก็มีผลลัพธ์เท่ากับ 64.71 นะคะ มาดูการลบแบบหลายจำนวนกันบ้างนะคะ การลบละคนเนาะ มาดูนะคะ อ่ะก็ทำปกติ ถ้ามีวงเล็บก็ทำในวงเล็บก่อน แต่ถ้าไม่มีวงเล็บนะคะ ถ้าเป็นการบวกการลบนะคะ ก็ทำตั้งแต่หน้ามาหลังเนาะ มาดูค่ะ ในวง 5.2 ลบด้วยภายในวงเล็บ 1.63 ลบ 0.8 นะคะ เราทำภายในวงเล็บก่อนก็คือ 1.63 ลบด้วย 0.8 ลบปกติเลยค่ะ ครูก็ใส่ 0 เข้าไปในหลังเลข 8 นะคะ ในหลักส่วนร้อยเนาะ พอมีค่าเท่ากันเนาะ 3 ลบ 0 ก็เหลือ 3 6 ลบ 8 ลบไม่ได้ ก็ต้องมายืมด้านหน้านะคะ ยืมจาก 1 มาก็กลายเป็น 16 16 ลบ 8 ก็เหลือ 8 ทีนี้ 1โดน 6 ยืมไปก็เหลือ 0 0 ลบ 0 เหลือ 0 นะคะ ภายในวงเล็บได้ละ 0.83 นะคะ คราวนี้เราก็เอา 5.2 มาลบกับ 0.83 ก็ลบปกติ 0 ลบ 3 ลบไม่ได้ ก็ไปยืมจาก 2 2 เหลือ 1 ใช่ไหมคะ ยืมมาด้านหลังกลายเป็น 10 10 ลบ 3 ก็เหลือ 7 ถูกไหม ตรงนี้มันจะกลายเป็น 10 แล้ว ถูกไหมคะ ทีนี้ 10 ลบ 3 มันก็เหลือ 7 ตรงนี้เหลือ 1 ถูกไหม1ลบ8ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ก็ต้องยืมจาก 5 มาอีก 5 โดนยืมไป 1 ก็เหลือ 4 ถูกไหม แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็น 11 ทันที 11 ลบ 8 ก็เหลือ 3 จุดก็ไว้ปกตินะคะ 4 ลบ 0 ก็เหลือ 4 ดังนั้น 5.2 ลบภายในวงเล็บ 1.63 ลบ 0.8 นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 4.37 นั่นเองนะคะ กรณีนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นการลบ 3 จะเป็นการลบบวกลบละคนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะ 2.5 ลบ 1.63 บวกด้วย 0.849 นะคะ ก็ลบปกตินะคะทำจากหน้าไปหลังก่อน อันนี้ไม่มีวงเล็บเนาะ แล้วก็มันเป็นแค่การบวกการลบนะคะ เพราะฉะนั้นทำจากหน้าไปหลังเลย มาดูค่ะ 2.5 ลบด้วย 1.63 คุณครูก็วางปกติเลย 2.5 นะคะ ครูก็ใส่0เข้าไป เนื่องจากว่าจำนวนอีกจำนวนหนึ่งมันมีทศนิยม2ตำแหน่ง ถูกไหม โอเค ทีนี้ เราก็ทำตามปกติค่ะ 0.5 2.50 ลบ 1.63 ใช่ไหมคะ ก็ได้เป็น0ลบ3ได้เท่าไหร่คะ ลบไม่ได้นะคะ ต้องยืม อันนี้กลายเป็น 10 ถูกไหม ตรงนี้เหลือ 4 ถูกไหมคะ 5 ให้ 0 ยืมไปเหลือ 4 10ลบ3เหลือ 7 ถูกไหม ทีนี้4ลบ6ลบไม่ได้ก็ต้องไปยืมจาก 2 2 เหลือ 1 ตรงนี้ยืมมา 10 ก็กลายเป็น 14 14ลบ6ก็เหลือ 8 1ลบ1เหลือ 0 ตรงนี้นักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะ มันก็จะได้เป็น 0.87 ทีนี้ไปบวกกับ 0.849 เราก็ใส่ 0 เข้าไปเลย เพราะ 0.87 ก็เท่ากับ 0.870 ทีนี้ 0บวก9ได้ 9 7บวก4ก็ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 8บวก8เป็น 16บวก1ที่ทดก็เป็น 17 นะคะ ก็ใส่ 1 เข้าไป ใส่ 7 ทด 1 ทีนี้อันนี้ก็เหลือ 1 ดึงลงมานะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่า 2.5 ลบด้วย 1.63 บวกด้วย 0.849 ก็มีค่าเท่ากับ 1.719 นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดที่ 13 นะคะ หน้า 119 ถึง 120 นะคะ ดูตัวอย่างตามในกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้ได้เลยนะคะ ทำตัวอย่างตามนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็คือให้ทำที่ข้อ 2 ใหญ่นะคะ เติมจำนวนนับลงไป นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีจำนวนที่คล้ายๆกันใช่ไหม อย่างเช่นข้อนี้ 21.64 ภายในวงเล็บนะ บวกด้วย 32.59 ลบด้วยจำนวนอะไรไม่รู้ แต่มีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน 21.64 บวกด้วย 32.59 ลบด้วย 41.648 ทำยังไงคะทีนี้ มีเครื่องหมายเท่ากับหมูหมูเลยค่ะ ก็นำ 41.648 มาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลย เพื่อให้ผลลัพธ์2ฝั่งเท่ากันนะคะ โอเค นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ